คือวันนี้ผมมาขายงาน thesis ของผมครับ แนวโรแมนติก apocalypse แบบลูกหมูสาม
อะไรนะไอโรแมนติกแล้วอะไรนะ
apocalypse ครับ
apocalypse กันเลยวะ
วันสิ้นโลกไงไม่เคยได้ยินนะจ๊ะ
ไม่ได้ยินเลย
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามอยากจะมีความสัมพันธ์กัน อยากจะมีมีมีลูก มีลูกหลานสืบต่อไปตัวที่หนึ่งเนี่ยตัวที่สองเนี่ยมันก็แอบกุ๊กกิ๊กกันโดยไม่ให้ตัวที่สามรู้
อ่า
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแบบ
อืม อืม
ตัวที่สามเปิดประตูมาพาม
อืม
ไม่เห็นยังไง
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องดราม่า
นางสาล่อเขามาเต็มๆเลยเหมือนนิทานเลยนิทานลูกหมูสามตัวตัวแรกสร้างบ้านในฟางตัวสองสร้าง
แล้วทำไมถึงไม่ผ่านอ่ะ
จาไม่ชอบ จาไม่ชอบมึง
ทำไมวะจานมึงเป็นเฮียอะไรวะผมมาขายวันนี้วันสุดท้ายอาทิตย์หน้าผมออกกองแล้วกูดีลแม่งไปหมดแล้วเนี่ยฟาร์มก็ฟาร์มหมูหมูแม่งสักลายด้วยเฮีย จานดูชื่อแต่ละชื่อดิทรานส์ฟอร์เมอร์จีน หัวใจเจ้าสัวออกจิมม
คนที่ใจมึงผ่านได้อะ มีแค่ไฟเขียวนั่นแหละ
ไปเกี่ยวเฮียนะนี่มุกหรือมุกหรือเฮียอะไรแหละจาน
ไม่ผ่าน
ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเฮีย
ไม่ผ่าน
แม่งเลยผ่าน
ไม่ผ่าน
ผ่าน
ไม่ผ่าน
ผ่าน
ไม่ผ่าน
แม่งเอ้ย
ไม่ผ่าน
ไปเลยเฮีย
โอ้ยอืม
พี่พี่ยาพี่ทำมันเหมือนทำหมา
อืม อืม